นี้เนาะ โอเคค่ะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะสำหรับวงนี้นะคะ เป็นแหวนทรงท้องปิงเนาะสำหรับแหวนทรงท้องปิงวงนี้นะคะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ จะอยู่ในตะกร้าที่2นะคะ หมายเลขการกดสั่งซื้อหมายเลข4นั่นเองเนาะโอเคค่ะหากพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถกดเข้ามาในตะกร้าที่2นะคะ หมายเลขการกดสั่งซื้อหมายเลข4นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามากันแล้วเนาะสามารถพูดคุยสอบถามกับแม่ค้าได้นะคะ ไม่ทราบว่ามีลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากสอบถามพูดคุยกับแม่ค้าอยู่หรือเปล่าคะ สามารถพูดคุยสอบถามกับแม่ค้าได้ตอนนี้นะคะ ถามได้ตอนนี้ถามตอนนี้ได้ตอนนี้เลยนะคะคุณพี่เพราะว่าแม่ค้าคิวยังว่างอยู่เนาะ โอเคค่ะ